อีกเหตุหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะได้ลงเล่นน้ำในช่วงวันหยุดกับเพื่อนนะคะเคราะห์ร้ายค่ะถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากนะคะพัดจมน้ำเสียชีวิตหนึ่งรายทีเดียวค่ะ โดยเหตุสลดดังกล่าวนะคะเกิดที่ที่บริเวณแพอาหารซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำมูลบ้านปากน้ำตำบลตำบลกุดลาดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยจีตำเกาะได้ส่งชุดประดาน้ำกระเบนทีมนะคะลงค้นหาผู้สูญหายประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะจึงพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อภายหลังคือนายนพรัตน์ผาสินอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะโดยเพื่อนของผู้ตายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้เดินทางมาทานข้าวและดื่มสุรากับเพื่อนด้วยกันสามคนนะคะจากนั้นผู้ตายได้บ่นว่าร้อนและพยายามจะลงเล่นน้ำแต่เมื่อลงเล่นได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะผู้ตายได้ถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดร่างจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเดียวค่ะซึ่งเพื่อนพยายามกระโดดลงน้ำไปช่วยเหลือค่ะแต่กระแสน้ำได้พัดไหลแรงมากจึงไม่สามารถช่วยเหลือได้นะคะจึงเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ ก็ต้องระวังนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
ใช่ค่ะ